ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูนะคะ คนรักเก่านะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คนรักเก่า ก็จะมีสามกองให้เลือกเช่นเคยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ เลือกกองที่เราชอบนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ทำ time stamp ให้นกนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่า คนรักเก่า ขอดูกองแรกก่อนนะ คนรักเก่าของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ขอดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนรักเก่า ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ สามใบเนาะ เขา เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ แปดดาบ เอ่อ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ดูพลังงานของคุณด้วยนะคะ เก้าไม้ คิงถือถ้วยค่ะ คิงถือเหรียญนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ อ่า มาดูพลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ คุณและเขานะ ถ้าไม่มีการบล็อกกันทางโซเชียล ก็อาจจะบล็อกกันทางความรู้สึกก็เป็นได้นะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นในบางท่านนะ หรือว่าเขาเหมือนกับ เขายังปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกที่มีให้กับคุณยังไม่ได้นะคะ อืม เอ่อ ความรู้สึกของเขาอะ เหมือนเขายังอยากพยายามกับความสัมพันธ์ของเราอยู่นะคะ หนึ่งเหรียญอยากขอโอกาส อยากได้รับโอกาสจากเราอยู่นะคะ ส่วนตัวเรานะคะ ส่วนตัวเรา ถามว่ายังรู้สึกดีกับเขาอยู่ไหม รู้สึกดีกับเขานะคะ ยังคงมั่นคงกับเขาอยู่ แต่คุณมีความระแวงอะไรบางอย่าง เขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาด้วยเนาะ เราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจเขานะคะ กลัวกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็บค่ะ ในบางท่านมีการเจ็บการจบกันไป เขาก็เจ็บไม่ใช่น้อยนะคะ สิบดาบเจ็บมาก คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ เออ ทำไมไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ ทำไมเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะ ประมาณนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาคะ The Magician เด็กถือไม้ The Devil เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือว่าชาวราศีมังกรก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้นะ ก็คือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันก็ไม่ได้เติบโตสักทีอะค่ะ เหมือนเริ่มต้นที่จะคุยที่จะเรียนรู้กัน หรือว่าความสัมพันธ์มันก็จะประมาณเนี้ยตลอด แล้วก็มีการไปๆกลับๆกันตลอดในความสัมพันธ์ ตัดกันไม่ได้นะคะ ยังมี passion มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาต่อกัน ยังตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ ขอดูว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ สี่ไม้ สิบไม้ เป็นไพ่ไม้หมดเลยนะ ควีนถือดาบ อืม ยังคงแนวโน้มความสัมพันธ์อะ จริงๆคิดถึงกันนะ ยังอยากมีกันและกัน ยังแบกความรู้สึกที่มีให้กันอยู่ แต่ดูแล้วยังไม่ยอมลดอีโก้ให้กันนะคะ ควีนถือดาบ คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ หรือนะคะ เอ่อ เป็นชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ก็เหมือนกับยัง ยังไม่ลดอีโก้ให้กันนะคะ ยังตั้งดาบให้กันอยู่ ทั้งๆที่ยังอยากจะ เนี่ย ยังคือความสุขของกันและกันอยู่นะคะ ก็เหมือนยังแนวโน้มคือ พยายามตัดใจทั้งๆที่ พยายามตัดใจทั้งๆที่ยังคิดถึงนั่นเองนะคะ ถามว่าตัดใจได้ยัง ยังนะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ ตัดใจจากกันยังไม่ได้นะ ชาวกองที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อกองที่สองนะคะ คนรักเก่า กองที่สองก็จะเป็นม่วงดำนะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูตัวเขาหน่อยขอดูตัวเขาสามใบนะ เจ็ดเหรียญค่ะ ห้าเหรียญนะ สิบดาบ โอ้ ตัวเขานี่คิดหนักเลยนะคะ คิดหนัก เจ็บปวด รวดร้าวนะคะ สิบดาบ แน่นิ่งเลยนะคะ ความรู้สึกเขาพังมากๆ ห้าเหรียญเขา เขารู้ว่ามันไปต่อไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะเหนื่อยยากที่จะไปต่อกัน แต่เขาก็ ใช่ มันอาจจะมีการจบกันเกิดขึ้นนะ ชาวกองที่สอง เขายังคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ ขอดูตัวคุณ ตัวคุณนะคะ เป็นควีนถือไม้ The Hangman อืม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะมีการจบกันแล้วเนาะ มันเป็นคนรักเก่านะคะ หัวข้อก็บอกอยู่แล้วนะ เออ คุณน่ะ ก็นิ่งนะคะ นิ่งเหมือนคุณรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง คุณนิ่ง แล้วก็คุณก็รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ หนึ่งเหรียญคือคุณ คุณอาจจะรอให้เขากลับมาขอโอกาสจากคุณก็ได้นะคะ คุณจะไม่ทำอะไรนะคะ หรือคุณอาจจะ รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วเพื่อที่คุณจะ ขอโอกาสจากเขาก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันได้นะ ชาวกองที่สองนะ อืม ขอดูห้าเหรียญ ห้าเหรียญเป็นห้าไม้ คือ เขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันมีปัญหา มันอาจจะไปต่อยาก เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณค่ะ เขารู้สึกยังไง สี่ถ้วย เขาอาจจะรู้สึกว่า อืม คุณไม่อยากคุยกับเขาในช่วงนี้หรือว่า ใน ในความสัมพันธ์อะเนาะ เออ จริงๆเขาก็ยังอยาก อยากจะเข้าหาคุณนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการ มันมีใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกดี รู้สึกรักมากกว่า อีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนเนี้ย เขาอยากเข้าหาคุณนะ อืม อยากเข้าหาคุณแหละ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ อืม The Hierophant คุณอาจจะ เนี่ย ในความสัมพันธ์ในบางท่านอาจจะมีเรื่องของศีลธรรมนะคะ ความถูกต้องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ The Hierophant คุณค่อนข้างนิ่ง แล้วก็อาจจะปลงกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะ อืม คุณมีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ การดูดวง การอะไรอย่างเงี้ย มีนะ คุณนิ่ง คุณอาจจะปลงกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะ ขอดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ ห้าดาบ เด็กถือดาบค่ะ หนึ่งถ้วย มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ ในบางท่านอาจจะมีเรื่องของ มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการทะเลาะกันหันหลังให้กันไปค่ะ เอ่อ มีอีโก้ต่อกันนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้นะ เอ่อ ใช่ มีการหันหลังให้กันไปทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ยอมกันด้วยนะ อืม อาจจะมีใครที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเด็กดื้อนะ ความสัมพันธ์น่ะ เป็นเด็กถือถ้วยอยู่นะคะ ยังไม่ได้เติบโตสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่เหมือนเพิ่งจะมีให้กัน มันก็เลยอาจจะเปราะบางนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้หน่อยค่ะ คุณกับเขาค่ะ The Sun ค่ะ สองถ้วยค่ะ หน้าไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ชาวกองที่สองนะ อ่า The Sun นะ เป็นพลังงานบวกนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ ได้กลับเข้ามาคืนดีกัน นะคะ เพราะยังมีความรู้สึกดีๆที่ยังมีให้กันน่ะ ไม่ได้ปล่อยวางไปที่ไหนนะคะ คิงถือถ้วยขึ้นมานะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะ ในช่วงนี้ อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดได้คุยนะคะ ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ได้ให้โอกาสกันนะคะ สำหรับชาวกองที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกองที่สามเลยนะคะ คนรักเก่าเป็นอย่างไรบ้าง ชาวกองที่สาม เดี๋ยวขอดู ขอดูตัวเขาหน่อย เขาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ตัวเขาตัวคุณนะ ตัวเขานะคะ The Hermit ค่ะ The World เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันหรือคนไกลชาวต่างชาตินะคะ สองไม้ ตัวคุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง สิบเหรียญ เจ็ดไม้ค่ะ The Devil ตัวเขานะคะ เหมือนมีการรอคอยนะคะ อ่า มีการรอคอย เขาน่าจะเป็นคนไกลแหละ เขามีการคิดมาก แล้วก็มีการส่องใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อ่า คนที่เขารู้สึกว่า โอ้ เป็นคนรักของเขา เป็นคู่แท้ของเขา นะคะ อืม เอ่อ ส่วนตัวคุณ ตัวเขาช่วงนี้ค่อนข้างเก็บตัวนิ่งนะคะ ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง ไม่พูดไม่ยุ่งกับใคร มีพื้นที่ของตัวเอง แล้วรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยใครสักคนหนึ่ง คนที่อยู่ไกลจากเขานะคะ ส่วนตัวคุณนะ คุณก็ คิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่คุณตัดไม่ได้นะ เจอเจวิลขึ้นมา คนที่คุณตัดใจจากเขาไม่เคยที่จะได้เลยนะ คุณยังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เจ็ดไม้ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา The Tower คุณรู้สึกว่ามันจบมันพังกันไปแล้วใช่ไหมคะ อืม อาจจะพังกันไปอย่างกระทันหันด้วยก็ได้ เดี๋ยวขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Hierophant นะ อืม เขาอาจจะมองว่าเราน่าจะมีปัญหากันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมด้วยนะคะ อืม สำหรับบางคนที่ คุยกันอาจจะเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้นะคะ อืม เขา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรหรือว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุยกับใครก็ได้นะ อ่า สองดาบ อืม ในบางท่านอาจจะมีการบล็อกกันนะเนาะ อืม บล็อกกันเกิดขึ้น สองดาบคือเขากำลังคิดนะคะ เขาต้องเลือกอะค่ะ เขามีเหตุการณ์ที่ต้องเลือกและตัดสินใจนะ สองดาบ ใช่ ต้องมีเหตุการณ์ให้เขาเลือกแน่นอน เขากำลังเลือกและตัดสินใจอยู่ นะ อืม อาจจะเป็นเรื่อง เรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องเลือกอะและตัดสินใจอะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ The Star เขายังเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับคุณนะคะ อืม เขายังเป็นพลังงานบวกของคุณอยู่เลยนะคะ The Star คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุม ราศีกุมนะคะ คุณเยียวยาตัวเอง คุณเหมือนกับคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ชาวกองที่สาม เพราะว่าคุณก็ตัดเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้หน่อยนะคะ ขอสามใบนะ ควีนถือถ้วยค่ะ คิงถือดาบค่ะ อืม The Chariot คือมีเกณฑ์นะคะที่หลังจากที่นิ่งๆกันมานานแล้วนะคะ คิดถึงกันนะคะ เอ่อ ก็จะมีการตัดสินใจนะคะ คิงถือดาบขึ้นมาเนี่ย มีการตัดสินใจอย่างแน่นอนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมหรือชาวราศี กรกฎนะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทาง อืม อ่า เดทขึ้นมา เดทขึ้นมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวกองที่สาม ว่าจะไปต่อหรือจะจบ ก็คราวนี้ล่ะค่ะ จะได้รู้กันนะคะ ก็มีเกณฑ์นะ ถ้าเขาตัดสินใจหรือคุณตัดสินใจไพ่สลับกันได้นะ ว่าจะจะจบก็คือจบกัน แต่ถ้าตัดสินใจที่จะไปต่อ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมาพบกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะ คนที่เคยจบกันไปแล้วนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่อกัน หรือไม่งั้นก็มีอยู่สอง สองกรณีคือจบกันไปเลยนะคะ จบกันแบบจริงๆ ทางความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนรักเก่านะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ